นายนุ่มนะครับครอบครัวซอยผาเจริญ บริจาคเป็นจำนวนเงินอีกหนึ่งร้อยบาท
ครับผม ก็ พามาชมนะหลากหลายเรื่องราวของวิถี วัฒนธรรม ของเรียกว่าของกลุ่มชาวไตนะฮะชาวไตเขามีงานอะไรยังไงกันมั่งนะช่วงออกพรรษาปีนี้อาจจะพามาเที่ยวชมนะผม ที่เห็นนี่ ที่ชาวบ้านกำลังทำอยู่ตรงนี้เป็นกองทรายนะฮะเขามีการเรียกว่าทำบุญเจดีย์ทรายในวันออกพรรษานะผม เจดีย์ทราย แต่พิธีของชาวไตสังเกตดูนะฮะ ปกตินี่ทางล้านนานี่ จะมีการทำบุญก่อเจดีย์ทรายเป็นช่วงสงกรานต์ แต่กลุ่มชาวไตบางวัดบางที่นี่เขาจะ มาทำบุญก่อเจดีย์ทรายตลอดนะทั้ง ช่วงเข้าพรรษาออกพรรษาแล้วก็ช่วงสงกรานต์นะก็ทำ จะมีผู้เฒ่าผู้แก่ มา ทำช่วงออกพรรษานะครับ มีข้าวตอกดอกไม้มีอะไรต่อมีอะไรมั่ง ตอนนี้ เป็นวัดชุมชนของชาวไตนะผมมาถ่ายหลายครั้งเวลาเขามีกิจกรรมกิจการคนจะเยอะนะผมกลุ่มชาวไตนี่เวลาเขามีงานเขาจะมาวัดกันเยอะนะแต่งตัวกัน สวยๆนะแต่งตัวพื้นบ้านท้องถิ่นกันแล้วก็มาร่วมทำบุญกันนะ เขาทำบุญกันอะไรยังไงแตกต่างจากบ้านเรานะทีนี้ ตอนนี้เขาก็ มาทำบุญที่เกาะเจดีย์ทรายนะผม จะพาเดินเที่ยวนะผมกาดนัดกาดมั่วกาดวิถีของชาวไต ที่เห็นตรงนี้นะอาหารยอดนิยมของกลุ่มชาวไตนะเวลามีการมีงานต่างๆเขาจะต้องมีแม่แม่ค้ามาขายแล้วคนก็จะรุมกันซื้อนะก็คือข้าวแรมฟืน ข้าวแรมฟืนแล้วก็ อาจจะมีคล้ายๆ อาหารท้องถิ่นนะครับผม อาหารท้องถิ่นของชาวไตจะพาดู ผู้คนก็ ก็เข้าออกวัดกันเยอะแยะนะครับผมไม่ได้ไม่ได้เข้าไปถ่ายด้านใน ดูเขาขายอาหารกัน ที่เห็นตรงนี้เป็นลูกออกจากสีคำๆตรงนี้เรียกหมากกอนะหมากกอ ชาวไตนิยมทานนะผมหมากกอ ผลไม้ชนิดหนึ่งนี่ออกตามป่าธรรมชาติ เขา เรียกว่าต้มสุกแล้วเอามาขายนะชาวบ้านเขาจะนิยมเอามาทาน กับข้าวนึ่ง ข้าวอุ่นนะผมหมากคอหมากกอท้องถิ่น แม่ค้าก็ขายของเป็นพวกน้ำพริก อาหารสำเร็จรูปก็มี ขายอาหารสำเร็จรูป ปลาปิ้งไส้อั่ว ปลาปิ้งไส้อั่วน้ำพริกอะไรต่างๆนะอาหารท้องถิ่น พาเดินไปเรื่อยๆนะผม กาดมั่วครัวชาวไต ในในวันออกพรรษาของเขานะ ตัวนี้ขาย ข้าวต้มมัดประมาณนั้น เจออีกละมะเคาะมะกอนะ เป็นผลสีออกฟ้าๆตรงนี้นะผม จะมีข้าวนึ่งด้วย เขานิยมทานกันนะครับผม อันนี้ข้าวนึ่งข้าวเหนียวทานกับข้าวนึ่งข้าวเหนียวอุ่นๆรสชาติออกจะมันๆฝาดๆตอนนี้ขายขนม ขายอาหารแล้วก็ขายช่อหรือว่าตุงเล็กๆนะชาวบ้านเขามาวางขายเวลา ชาวไตจะมาวัดเขาจะ นิยมนำมาทำบุญด้วยตุงหรือว่าช่อเล็กๆนะผมสีขาว เดินดูต่อ อ่าตอนนี้มะกอมะกอเหมือนกันมะกอนะตรงนี้ก็คล้ายๆอ่ามันผลไม้ป่าเหมือนกันรสชาติมันจะแข็งนะผมตอนนี้แข็ง บุก แม่ค้าขายกับข้าวสุก บุกนี่ก็ชาวไทยนิยมรับประทานตอนนี้เขาทำเป็นก้อน ดูมะกออีกมะกอนะมะกออีกครั้งหนึ่ง ก็พามาเดินดูนะหลากหลายวิถีชีวิตของเขาเขาขายอะไรยังไงกันอะไรยังไงกันมั่งกาดมั่วครัวชาวไตนะ ข้าวข้าวเกรียบข้าวโคบ ขายของทอดต่างๆกล้วยทอดมันทอดประมาณนั้นนะครับ เต้าหวยเต้าหู้ก็มี ของหวาน แบบสำเร็จรูปก็มีผม ไม่แพงห้าบาทสิบบาทผมเคยซื้อละห้าบาทสิบบาทไม่แพง ชาวไตเขาแต่งตัวมาวัดก็แต่งแบบ ชุดพื้นบ้านนะฮะ ข้าวหลาม ข้าวหลามน้ำอ้อยนะอันนี้ก็ชาวไทยนิยมข้าวหลามน้ำอ้อยนี่จะแตกต่างจากข้าวหลามกะทิบ้านเรานะผม ขายเป็นมัด เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆอ่าตรงนี้ข้าวแรมฟืน อ่าข้าวแรมฟืนเขาทำตรงนี้ไว้อ่าสำหรับที่อ่าชาวบ้านเขาจะนำไปอ่าหั่นเองทานเองที่บ้านนะ อ่าเป็นกระมังชาวบ้านเอานำมาขายนะ ข้าวแรมฟืนก็มันจะมีหลายชนิดนะข้าวฟืนถั่วข้าวฟืนข้าวอะไรต่างๆ อาหารสำเร็จรูป ก็มี ซื้อแล้วเอาไปทำเองก็มีนะ อันนี้ก็ ให้ดูนะ หมากขมผลไม้ป่าชนิดหนึ่งนะแล้วก็จะมีถั่วลิสงถั่วดิน นี่ก็มะกอมะกออีกเหมือนกันนะผลไม้นี่ของกินเล่นทานเล่นแข็งนะผม อ่าตัวนี้เรียกว่าหมากขี้หนูหมากกอกแมนอ่ารสเปรี้ยวฝาด ชาวไทยนิยมจิ้มกับถั่วเน่านะครับ ดูชาวบ้านเขาขายทั่วไป เขาขายกันเป็นลิตรเป็นกอกนะสิบบาทยี่สิบบาทบางทีก็ห้าบาท ถั่วลิสงต้ม ตัวนี้หมักขมหมักขมนี่ ชาวไทยนิยม โดนัทแห่งละเรียกว่า ลูกนัดนะคล้ายๆอย่างลูกนัดขม รสชาติขมนะ หมักขมนี่ขมนะหมักกอหมักกอนี่มีรสชาติออกมันๆนะครับผม พาเดินไปเรื่อยๆไหนๆก็ไหนๆปล่อยเอาออก พรรษานะวัดของชาวไทยที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะผม กาดมั่วครัวชาวไทย นี่ก็เปิดท้ายขายของ อาจจะเห็น ผู้หญิงชาวไทยนุ่งชุด พื้นบ้านท้องถิ่นนะมา มาที่วัดแล้วก็มาจ่ายมาซื้อของมาซื้อมาขายกัน พาเดินดูนะอาหารก็มีแบบแบบใหม่แบบเก่านะผสมผสานกัน วันออกพรรษานี่ชาวไทยนี่อาจจะนิยมมาทะ มาทำบุญกันเยอะครับผมเคฟก็มี อาหารรุ่นใหม่ อ่าตอนนี้ก็เป็น <coughs> พวกขายยาสมุนไพรแบบพื้นบ้านของชาวไทยนะยาสมุนไพรพวก สมุนไพรพื้นบ้านนะเขาทำเอง อ่าเด็กๆก็ซื้อลูกโป่ง นะ ก็ จะเห็นว่าเขามีความหลากหลายในการ ขายของกันนะ อ่าก็นี่ก็เป็นอะไรอ่ะ ตอนนี้ขายรองเท้าก็มีคล้ายๆเป็นตลาดนัดไปเลยนะครับผมตลาดนัดของเขานะ อ่าตอนนี้จะพามาดูที่เขามาทำบุญกัน ผมเคยถ่ายทำนะตอนนี้ อ่าเป็นพระธาตุของเขาที่วัดของเขาเขาทำบุญ พระธาตุ เขาก็จะเอาเรียกว่าข้าวตอกดอกไม้อะไรต่างๆนะมามาถวายมาทำบุญที่พระธาตุนะครับผม กลุ่มชาวไทย เขามีความหลากหลายในการทำบุญ อาจจะต่างจากบ้านเรานะครับผม ให้ดู เขาก็จะเอาข้าวตอกดอกไม้เห็นเทียนช่อขาวๆเนี่ย มาวางไว้เป็นที่เป็นที่เดี๋ยวจะให้ดู ก็คนเยอะนะจริงๆก็คนจะเยอะมากๆเลย ตรงนี้นะฮะที่เห็นตรงนี้ เรียกว่าหออุปคุต หออุปคุตที่เขาทำบุญนะช่วงในวันออกพรรษานะผมจะได้เห็นตรงนี้เป็น พระอุปคุตนะที่ชาวไทยเขานับถือ ถ้าภาษาท้องถิ่นจะเรียกว่าเข่งสั่งพุทธ เขาทำบุญนี่สังเกตดูดีๆนะครับผม มีทั้ง มะเขืออาหารการกินมีขิงมีข่ามีตะไคร้นะ พืชผักที่ชาวบ้านเขาปลูกก็จะนำมา เรียกว่านำมาบูชาครับผมนำมาถวายตรงนี้นะที่หอ นะเป็นพุทธอุปคุต ตรงนี้น่าจะเป็นหอเทวดาของเขา มันมีความหลากหลายนะครับผม การทำบุญของเขานี่มีความหลากหลายหอเทวดา แต่คติความเชื่อแต่ละถิ่นนะแต่ละท้องถิ่นนี่อาจจะแตกต่างกันการทำบุญก็อาจจะแตกต่างกันนะครับผม พาที่พามาชมนี้เป็นแบบพิธีของชาวไตนะ ในวันออกพรรษา ที่ชุมชนชาวไตอำเภอแม่สายนะพหุวัฒนธรรมคือความหลากหลายของ ประเพณีวิถีวัฒนธรรมที่นำมาเสนอตลอดครับผม ครับผมตรงนี้เดินมาตรงนี้ตรงนี้จะเห็นชาวบ้าน จุดธูปจุดเทียนนั่งไหว้ตรงนี้ ก็ ตรงนี้จะเป็น รูปพระพุทธรูปอินสารนะอินสารที่พระพุทธรูปที่สานด้วยไม้ไผ่นะชาวไทยเขานิยมเขาเคารพนับถือเหมือนกัน ที่เห็นตรงนี้พระพุทธรูปที่สานด้วยไม้ไผ่นะ ถ้าเป็นที่ดังๆต้นฉบับจะอยู่แถบรัชชานนะครับผม แถบเมืองนุง เขามีงานใหญ่นะงานพระเจ้าอินสาร แต่ตอนนี้เขาก็จำลองมาไว้ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะพระพุทธรูปที่สานด้วยไม้ไผ่ มาอีกที่หนึ่งตรงนี้จะเป็นหอหอครูบาบุญชุ่มนะที่เขาสร้างหุ่นจำลองไว้รูปจำลองของท่านครูบาบุญชุ่มนะชาวไทยเคารพนับถือนะผม ชาวไทยเคารพนับถือมากๆท่านเพิ่งเรียกว่าจะออกพรรษาแล้วก็เห็น ช่วงนี้ท่านก็ยังไปไปมาๆนะทั้งฝั่งพม่าแล้วก็ทางเมืองไทยนะครับผม หอครูบาบุญชุ่มญาณสังวโร ชาวไทยก็ มาเคารพสักการะบูชา ตามวิถีของเขานะครับผม เนื่องในวันออกพรรษา ความหลากหลายวิถีวัฒนธรรมของกลุ่มชาวไทยในวันออกพรรษานะครับผม เดี๋ยวจะมีเรื่องราวอย่างอื่นอีกตอนนี้มาแวบๆถ่ายนิดหน่อยนะ ขอบคุณครับผม